ลูกไหนนะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้เด็กๆมาทำอะไรกันอีกแล้วจ๊ะ
เชลเดอร์แกะเชลเดอร์
โอเคกองสไลเดอร์วันนี้มีผู้ช่วยมาคืออาโอม
ครับสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะวันนี้อาโอมมาช่วยแกสไลเดอร์
บ
เอา
ใครสั่งมาให้คะสไลเดอร์เนี่ย
ใหญ่
อ๋ออย่าจริงสั่งมาให้ณัชชาพร้อมยัง พร้อมแล้วหนูดาพร้อมยัง
พี่หน้าฟังแล้ว
เป็นหน้าพร้อมเลยแกสไลเดอร์กันเลยเดี๋ยวให้อาโอมแก
เพราะว่าตลอดนะ
อ๋อณัชชามาณัชชามานั่งรอฟังนี้ฟังเดียวกับพี่
มีมีต้องให้ผู้ใหญ่ดูแลนะคะ
จ้า
จะเล่นนันนี้เพราะว่าเร็วมันจะบาดมือ
ได้มีดบาดมือได้อันตรายมากๆเลยนี
หนึ่ง่
และแล้วก็ได้มันแล้วอันนี้นะอุปกรณ์
อุปกรณ์ครับ
อุปกรณ์ต่างๆชิ้นส่วนต่างๆเดี๋ยวเราเอามาทำให้
ต่างกอง
ไอ้ไอ้นี่นี่อันนี้ด้วยนี่ไอ้นี่อ่ะเป็นบาสเกตบอลไวโยนไวโยนไอ้นี่
ก่อน ฮะ อ่านี่คือ
ไวโยน
สอง
นี่คือชิ้นที่สอง
อันนี้อันนี้เผื่อน่าจะงงว่าอันนี้เช่นอะไร
คืออะไรคะ
ก็คือเช่นที่ จะเอามาโยนบาสเกตบอลเลยคะ
อ๋อเป็นเป็นห่วงอ๋ออ๋อนะจ้าช่วยนะจ้าช่วยเออ
มันมีบาสเกตบอล
จะช่วย
เบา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  อืมเดี๋ยวให้อาอุ้มประกอบให้
เอา เออนะ เอาอมไปเอาอันนี้
อันนั้นอันนั้นอันนั้นยกไม่ได้แล้วนักแล้วนักแล้ว
อันนี้เป็นสไลเดอร์
นะ
อ่ะ คอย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 เอาทอดมาทีละชิ้นนี่
ร้านขายของเริ่มแล้ว
อะ อะไรคะ
ร้านขายของเริ่มแล้ว
ร้านขายของเริ่มแล้ว
ร้านไก่กล่องเปิดแล้วไม่ใช่เริ่มแล้ว
<laughs>
มือดาดีมัว ไอ้สาวดู มูนออกเวลเราแต่ถ้าอะไรนี่นะนะนะ อันนี้คือห่วงห่วงไว้ใช่เช่นนี้
อ๋อ อ่ะ เอานะจ๊ะตั้งเลยโอ้ยโอ้ยเบาๆลูกนะจ๊ะเบาๆ
ตอนนี้
สุดท้ายนะครับสติ๊กเกอ
อ๋อเป็นสติกเกอร์อันนี้ก็เอามาติดเดี๋ยว
ร์
พี่นาย
เดี๋ยวเราต้องประกอบไปเซ็ตก่อนก่อนติดสติกเกอร์นะ
ให้เด็ก ให้เด็กๆติดเองค่ะ
อ่ะเดี๋ยวประกอบอันดับแรกเราต้องประกอบสองชิ้นนี้เข้าด้วยกันก่อน
มันได้เป็นเชลเลอร์ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ที่เชลเลอร์อันนี้ที่
สีอะไรเดอร์อะไรลูก
ที่ปีนป่ายนี่
ไม่ใช่นี่มันข้างหลังมัน
เดี๋ยวรอ
หรือว่าใช่
ชิ้นนึงดูแบบนี้นะครับชิ้นนึง
เสร็จไปแล้วหนึ่งชิ้น
เพราะว่าชิ้นหลังมันจะเป็นแบบ
แต่เดี๋ยวเราต้องขั้นนอนให้ให้ให้แข็งวันนี้
ให้ เก่งวันนี้เลย
นิ้วนิ้ว
จ้าดูแบบน้อย
นิ้ว
อ่าพับมาเป็นไอ้นี่ไอ้นี่มันพับมาเป็น
ชิน ชินชา
ชิงชาถูกต้อง นะชาลีนะชาลี
อันเนี้ยก็คือที่
วุ่นวายมากเลยตอนเนี้ย นะชาไม่หนังก่อนลูกอ่ะอุ้มทำไมเซ็ตก่อนลูก ออกก่อนเร็วรีบก่อนรีบก่อนไม่หนังก่อนค่ะ
นี่ ไป
เพื่อนคะ เพื่อนเพื่อนช่วงใช้ว่าอัน
อ่า
ไปตรงนี้แล้วก็
นี้คืออะไรใช่ไหมคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราให้ดูนะคะอันนี้ก็คือที่เชื่อมต่อมันสามารถเอาออกได้
แล้วก็นวดนี่
เวลาผีผู้ใหญ่
อืม
เล่นอ่ะ
เอาเส้กลางลางมาขั้นกลางลาง
อืม
อย่าปิดแล้วนะ
อ่าอันนี้เรามาทำชิงชากันต่อ
อันนี้คือใช้ไว้ประกอบนะคะ
อ่ะ
ใช้ใช้อันนี้เอาไปประกอบชิงชา
อ๋อใช้ชิงชา อ๋อใช่
ใช้ชิงชามันจะมันจะเชื่อมกับไอ้นี่ค่ะถ้าเพื่อนเพื่อนรู้ไหมคะ
เอาให้อาอุ้มให้อาอุ้มโอ้เห็นไหมเริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นแล้วเดี๋ยวอาอุ้ม
ถ้ามันปะตกมันมันอยากที่ชุดในรถเลยค่ะนะคะคุณครู
อ๋อ อ๋อ
ตา
อ๋ออันนี้ติดไล่นั่นติดไล่
เอานอดมัดใจ
อ่าน่าจะอย่าไปทอดกล้องอาสิ
ยาตอดจะใจ
ในก็น่าตีตีอากำลัง
ทอดกระจอมยุ่งมาทำลายแก
ในกำลังไอ้ในขณะที่อากำลังหาโนอตอยู่
ครับชาตัวนี้
น่าจะกระตอดหมดแล้ว
จอม
นี่เราได้โนอตร่องตัวนี้มาแล้ว
มัดใช้ตรงนี้นะครับ
มาใช้ หมุนหมุนหมุนติ้วติ้ว
ทางไหนได้ไหมวิ่งวิ่งได้ได้ได้
หมุนเข้าไปหมุนเข้าไป อ่า โอเคเดี๋ยวคะแนนแนน อ่ะ โอเคได้ชิงชามาแล้ว เป็นเจนะผมยกเลยที่ชิงชาคะแนนยัง
เย
นี้่ได้ชิงชามาแล้วเดี๋ยวตอนนี้เรามีตุ๊กตามีใส่ข้างหน้าไหมล่ะ
เร่งอ่ามีไฟตุ๊กตามี
อ่าโอเค
เจ๊ทีนี้เจ๊
อันนี้ตั้งไว้ก่อนตั้งไว้ก่อน ตั้งไว้ก่อนอ่าเรามาประกอบชิ้นต่อไปกัน
ก่อนตั้งก่อนละ
ขั้นตอนต่อไปนะครับขั้นตอนนี้เลย
อ่าหนูดาดังตรงไหนลูก
อันนี้ใส่เดอร์
อ่าอ่าโอเคให้อาดูก่อนให้อาดูก่อน
อ่าดูก่อนนะ
อ๋อดูนะจ้าดังเลย
อ๋อน่าจะ ประกอบเส้นน่าจะลงไปดังเลย
ไหนไหน
เดี๋ยวอย่าแย่งกัน
แค่ข้างหลังไหนไหนไหนโอ้แม่แม่แม่
เดี๋ยวเราให้เสร็จก่อนเอา ขั้นตอนต่อไปเราจะเอาสไลเดอร์มาประกอบเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะจ๊ะ
อันนี้ปรับอันนี้มันมีซ่องลูกนะครับ
อ่า
ปรับระดับความสูงได้
อ่า
อ๋ออันสูงเลยวะ
รออันพุ่งเลย
สูงเลยนะ
โอเค
ถึงกับเอานอดนะครับตัวนี้
อ่า
ใส่
แล้วพี่น่าจะจับให้ไหม
เออพี่น่าจะจะมาไว้ด้วย
อย่างเดียว ตัวนี้
ใส่น้ำตาโกลอ่ะตื้อ
น้ำตาพ่อพอนี่ตกไอ้นี่
<laughs> บอกเลยอย่าไปหนังปลัดไปด้วย
อ่า
อ่านี่ก็ได้
อันชุ่มชุดเลยกลัวแน่นอนเด็ก
ถึงกับเอาตัวนี้นะครับตัวนี้
เด็กกล้าอะไรหรอก
อ่าอันนี้เป็นราวบันได
ใช้เลเดอร์ นี่
บันได
เออเป็นไม่ใช่เป็นราวบันไดเป็นขั้นบันได
ใช้เลเดอร์ตรงนี้ใช้เลเดอร์เป็นใช้เลเดอร์วิว
จ้ะ เดี๋ยวเราคอยขยับได้ถ้ามันสูงเกินไปเนี่ยขยับขยับได้เรามาเริ่มใส่บันไดกันบันไดอยู่นู้น
จิ้มตู้ดูดาเลยอ่ะ ไป นะ ไปลุยกันเลย ไปลุยกันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เลยเลยตับเต็กตับเต็ก นั่นดีกว่าคะ
ใส่บันได
อ่า
ไม่ต้องใส่ค่ะ
ได้บันไดสองขั้นแล้วแล้วก็เอาอันกลางมาประกอบ
สองขั้น
งานละคืน
ประกอบเลยขั้นตอนต่อไป
มาทำมาใส่เป็นบาทนะครับเป็นบาท
เป็นบ้านและก็ชิงชา
ใช่ค่ะแต่แต่
ที่เราประกอบไว้เอามาประกอบรวมกันรอบนี้
ดิวเดินมา
นี่เป็นบ้านอยู่ที่เบียนนะ เป็นบ้านนี่เราใช้ฝั่งไหนอ่ะ
ใช่ค่ะ
ฝั่งนี้ ใช้ฝั่งนี้ตี
ไม่อย่าใส่ข้อสิ
เอานี่เชือกเล่นบาส
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวใช้เป็นบ้านเราใส่นี่ก่อน
เหมือนห่วงยาง
ใส่ใส่ ใส่จิงชาก่อน
แล้วก็นี่นี่ยางของเล่นบาสนะคะ
อ่า อะ
นี่เชือกของเล่นบาสทีนี้แล้วก็เล่นบาสทีนี้
เอาหนูดาถ้วยออกมาจากนี้ลูก
เอาหนูดาถอยมาก่อนลูกอันนี้เราลืมมาทำตัว ทานเพื่อที่จะให้เป็น อะไรเปลี่ยนนะตรงนี้
ใจเลยเด้อ
ชิงช้า
ชิงชาไงตรงนี้สไลเดอร์เราประกอบเสร็จแล้วไง
ชิงช้าเราเล่น เราเล่น
เราเล่นปืนปีปูนปี
ชิงช้า
อ่าช่วยอาจับอ่าเดี๋ยวประคองอาไว้อืม
ช่วยกันจับหนูดาจับไว้เร็ว
หนูดาจะไปเก่งๆนะใหญ่ล้นนะ
นี่ลูกบอลของเบงบาสนะคะ
อ่ะ
นี่ลูกบอลของ
เอาตัวนี้นะครับมาใส่ด้านบน
เบงบาสนะคะ
อ่าตัวนี้ใช้ด้านบน
เปิดไว้ไว้แข่งชิงช้าไว้ว่าชิงช้า
ใช้ทางบนเลย ใช้ ด้านบนหัวเลย
ไปจุ่ม
อันนี้มันป้องกันฝนเลย
ฮะ
ป้องกัน
อันนี้มันที่ป้องกันฝนเลยพูดพัฒนาเด็ก
อะไรก็ถูกได้วะเมื่อไหร่ได้ครับ
มันชื่อ มันชื่นพัฒนาเด็ก
ซื้อพัฒนาเด็กเล็กอ่ะเมื่อติดซื้อพัฒนาเด็กเล็กเลยอ่ะ
ค่ะแล้วก็จะเช็ดแล้วนะคะเพื่อนๆจะเช็ดแล้วค่ะ
ฮะ เออเดี๋ยวแฟนยิงฉากก่อนแฟนยิงฉาก
แล้วก็ติดแค่สติ๊กเกอร์เลย
ชิงฉากแควน
ทำไม เราจะติดได้แหละ
แควนยิงชา ลืมแควนไปหนึ่งข้างเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะชาเดี๋ยวอยากล่างลาว
เช็ดเลย คนเดิม
ใช่พี่พี่ว่าได้นะ
คนเดิม
เดี๋ยวจ้า
มาเล่นมาเล่นมาเล่นอยากเล่นเจเลเดอร์ใจร้อนคนเดิม ทีมันหัวแล้วนะ
อ่ะ
ทีมันหัวแล้วกับน้องนี่ ทีดูแลน้องทุกวันแล้วก็น้องก็ไม่เป็นไรแค่เลเดอร์ไปแล้วนะทีแดงแค่เลเดอร์
อืมเร็วๆสไลเดอร์เรากะ
เจ๊เรียบร้อย
เสร็จเรียบร้อยเลยนี่สไลเดอร์แต่ว่ามันยังไม่เรียบร้อยดีที่ต้องติดสติกเกอร์เลยใช่ไหมครับ
แล้วก็เรา ใช่ใช่
อ้าวลงมือมาใครจะเล่นก่อน
เดี๋ยว หนูดา จ้านะจ้านะจ้า
ทีละคนทีละคน
ทีละคนทีละคนกาเทลค่ะ
หนูดาก่อน
อ่านี่เราทำอันต่ำแล้วนะลงมาต่ำเลยเดี๋ยวมันสูงเกินไปอันนู้น
เงียนหน้า
อืม ลงมาเลย
ชิม
ไม่กอดออกมาล่า <laughs> เอาเปลี่ยนหน้า เอาหนูดาลีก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  อ้าว
ตอนที่ว่า
นี่นะจ๊ะเล่นจริงจ้าเนี่ยเดี๋ยวมันมีได้ปีมี่ด้วยใช่ไหมอ่ะอยู่ไหนอ่ะ
แต่มันต้องไปใช้ท่านอ่ะ
อ่ามันไม่มีท้านเลยวะอันนี้มันเป็นปีมี่ที่เอาไว้ติดหน้าจิงชาใช่ไหม
เอาใส่ลงไปใส่ใส่ลงไปดิ
อ่า
นี่เป่าอันนี้ที่เป็น
เอาไอ้เอาเพียหน้าให้เอาใช้ไอ้ที่ปีมีติดติดหน้ายิงชา
พี่มี พี่ เอาพี่มีพี่พี่น่ากินจัด
ทีนี้มาติด
อ่าเดี๋ยวต้องติดต้องติดกลับไป ปึ้ง
อืมเจ็บเลย
อ่าเรียบร้อยแล้วก็มีอะไรแถมมาเลยนะลูกบาส
ลูกบาสกับกับปีสูบลม
อ่าสวัสดีชุบลมที่เป่าลมลูกบาส
มาเกกันให้เด็กสูบนะ
อ่า
พี่ใช่ไหม
เออเพียนหน้าเยอะแกว่งน้อง <laughs> อยากแกว่งแรงเกินไปเดี๋ยวน้องจนฟ้า
อุ้ย
โอ้ย <laughs> ชนหน้าเลย
ใครจะเป็นคนสูบลมจ๊ะ
พี่น่าพี่น่า
อืมเดี๋ยวให้เปลี่ยนหน้าชูลม
เดี๋ยวอาใช้ไว้ให้นะ
ค่ะระยะสูดลม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทีละคนทีละคนได้
อืม เอาตีเลย
อ่าหนูดาชุบได้ไหมล่ะ
ได้
ช่วยกันช่วยกันไปเยอะไปเยอะไปเยอะ ไปเยอะ เอาไว้เปลี่ยนหน้าชุบมั้งให้เปลี่ยนหน้าชุบมั้ง
เริ่มเก่งแล้ว
อีเต็มเลยอีเต็มเลยให้เปลี่ยนหน้าชุบมั้งหนูดาให้เปลี่ยนหน้าชุบมั้ง
ถ้าเรียนได้แล้ว รักเคล็ดจับให้พี่ที่โอเค
อืม
เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
โอเค
โอเคได้ก่อนเอาไอ้ขี้แม่ที่ชูลงไปหาเอาไปชูดเลยดิลูกบ้าน
ได้แล้วดึงเลยดึงเลย
ชุดมา เอามาไม่เนี่ย
เอา
ไอ้ทำไมนะ
ชื่นไปเลย เอา พี่นุดาต้องยืนไกลๆเลยลูกยืนไกลๆถึงชูได้ลง ไอ้ยโอเคลงเลยลง
เรื่องแล้วทำแล้ว
โอเควันนี้สไลเดอร์เราก็แม่งว่ายังไม่เซ็ตสมบูรณ์ที่นะยังมีติดสติกเกอร์เลยนะหลังนะหลังเลยแต่ว่าเดี๋ยวเราไปมาติดให้เลยกันอีกที่นึงเนาะ เออในเปลี่ยนหน้าลงแท็กซี่ก่อน เออแล้วมายืนรอมๆมาตรงนี้ก่อนยืนยืนยืนข้างหน้า เอ้ยน่าจะจบไหม
จ้า
จบไหมจ๊ะ
เด็กมา
เปลี่ยนหน้าจบไหมจ๊ะ
จ้าค่ะ
หนูได้จบไหมคะ
จ้าค่ะ
เออสำหรับวันนี้
เราค่ะ พี่นุดาแล้วนะจ้าเราเห็นนะก็อาองค์ข้าตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบา
บายบายอย่าลืม
ย กดติดตามช่องลูกสาวนายหนังด้วยนะคะบ๊ายบา
อ่า ก็ติดตามช่องลูกสาวนายหนังเป็นกำลังใจให้เด็กๆด้วยนะคะมี
ย
TikTok มีแฟนเพจอะไรก็มี YouTube ลูกสาวนายหนังนะคะอย่าลืมเข้าไปกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับเด็กๆด้วยนะจ๊ะ ใช่ไหมคะแล้วก็ขอบคุณ ขอบคุณใคร
ยายจิ๊ม
ขอบคุณใหญ่จิมก็ตากลอยโดยติดสื่อสไลเดอร์และของเล่นมาให้เด็กๆนะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนค่ะ
บ๊ายบาย
ณัชชา บาย
แบงไปยิบแบงไป